บุกทลายปาร์ตี้ห้องลับดื่มเหล้าอัพยา
อืม
ฟังแบบนี้คิดว่าเหตุการณ์อาจจะเกิดที่กรุงเทพมหานครไม่ใช่ครับ
ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่คอนโดหรู
อืม
นะครับแถวแถวบึงแก่นนคร
โอ้
ขอนแก่นครับ
ขอนแก่นเหรอ
ขอนแก่น
ลูกค้าร้องเรียนอีกแล้วนะ ตอบมาหน่อย เราต้องเรียก
เข้าไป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  พักปืน เปิดไฟ เปิดไฟยังไงเปิดไฟยังไงห้องมีกี่ห้องเปิดไฟเลย เปิด เปิด เปิดเข้าไป ทำไมเปิดดิ
อันนี้มันเป็นเหตุการณ์สดๆร้อนๆนะแต่ไอ้
ครับ
อ้าว
วันเวลาในกล้องวงจรปิดเขาอาจจะไม่ได้ตั้งไม่ตรง
อ๋อเดือน 9 2018ไม่ใช่นะ อ่า
พันตำรวจโทเมธีศรีวรรณาสารวัตรปราบปรามสภ.เมืองขอนแก่นคุณผู้ชมนำกำลังไป ค้นห้องพักบนชั้น10ของคอนโดมิเนียมหรูชื่อดังริมบึงแก่นนคร ในเขตเทศบาลนครขอนแก่น ตรงนี้ทำเป็นห้องลับครับห้องลับสำหรับอะไรระเบิดอัพยาเสพติดของวัยรุ่นหลังจากได้รับแจ้งบอกว่ามีวัยรุ่นมั่วสุมส่งเสียงดังกันในห้องพักในคลิปพนักงานของคอนโดนี่แหละพาตำรวจมาตรวจสอบในห้องเลย
อืม
ป๊อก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 อยู่ตั้งนานจนมีผู้หญิงคนนี้มาเปิดประตูพับตำรวจอาศัยจังหวะนี้แล้วพรวดเข้าไปเลยฮะ พรวดเข้าไปเลย นะครับเข้าไปจับนักเสพได้5คนอายุระหว่าง 22 ถึง 27 ปีชาย2หญิง3ทั้งหมดเป็นคนขอนแก่นฮะนี่ดูสภาพข้างในห้องหน่อย นี่ฮะ ข้างในตกแต่งห้องเป็นยังไงอ่ะเป็นไฟกระพริบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บน่า แล้วก็ต้องมีเพลงตืดๆหน่อย
อืม
นะฮะเพลงตืดๆหน่อย คือคุยกันไม่รู้เรื่องคุยกันไม่รู้เรื่องตำรวจบอกเฮ้ยปิดเพลงเปิดไฟน่าคราวนี้ได้คุยกันละ ไปดูรอบๆพบอุปกรณ์การเสพยาเสพติดมีเค มีอีมีถุงซิปล็อกสำหรับใส่ยาเสพติดที่ใช้แล้วครับ
อ้อ ครับ
แต่ไม่เจอไอตัวยาแล้วนะ
อ้อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวตรวจไม่เป็นไรจากการสอบถามทั้ง5คนให้การรับสารภาพบอกว่าก็จัดปาร์ตี้สังสรรค์กันแล้วก็มีการใช้เคตามีนแล้วก็ยาอีในการสังสรรค์ตำรวจโอเค5คนไปสภ.เมืองขอนแก่นไปตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดไม่เป็นไรไม่เจอสิ่งของแต่มีสารเคมีผลเป็นบวกครับ
อ้อ โอ้
ผลเป็นบวกครับทั้งหมดเสพยาฮะ
ค่ะ
ควบคุมตัวทั้ง5คนพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองขอนแก่นนะครับดำเนินคดีในข้อหาเสพยาเสพติดฮะ